ถ้าท่านใดที่เกินมาเป็นบัตรสีเหลืองนะคะ ขอให้เชิญนะคะปลัดจังหวัดชัยนาทของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เจอท่านมาครั้งหนึ่งของการไฟฟ้า
เราได้ฝากบอกว่าอะไรตัวนี้เรากำลังเร่งสำรวจความเสียหายนะครับในพื้นที่เกษตรประมงครับ
ได้ประสานงานกับผมในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตั้งแต่เรื่องป้องกันเรื่อง
แถวละสิบสองค่ะ สีชมพูนะคะ
ไหวไหมป้าไหวหนักนะหนักมากนะ
เดินแวะรับคูปองสีเขียวตรงจุดด้านหน้าเพื่อที่จะมารับถุงยังชีพสีเขียวนะคะสำคัญมากนะคะอย่าลืมแวะรับคูปองสีเขียวสำหรับรับถุงยังชีพในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ เชิญค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะสักครู่ค่ะ ด้านนู้นค่ะ
ค่ะให้เกียรติเดินทางมอบถุงยังชีพร่วมกับเราแล้วก็มีท่านนายกอนุสรณ์นะคะท่านนายกองค์การสจนพรนิตนานันท์นะคะแล้วก็ท่านพมจจัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลตัวเราเองก่อนนะคะ
ปกติ จากปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบให้พี่น้อง
สถานการณ์น้ำลดลงแล้วนะคะก็คงจะเป็นในช่วงของระยะฟื้นฟู นะคะฟื้นฟูเยียวยานะคะนะคะเหนื่อยเหนื่อยมานานแล้วด้วยนะคะฝากว่าช่วงนี้สถาน
บอกเขาว่าสองฝั่งแม่น้ำผมพูดว่าสองฝั่งแม่น้ำคือจากสัพยาใต้เขื่อนจริงๆบอกว่าชาวใต้เขื่อนนะครับก็จะมี บางหลวงนะครับสัพยาโพโตหาและ
เลยครับผม
ที่
นะคะ ก็พวกเราเหนื่อยกันมาพักใหญ่แล้วนะคะ ก็คงจะใช้เวลาอีกสักก็ขอฝากตรงนี้ไว้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะเรียนเชิญท่านนายกมา
จะลงไปทุกตำบลเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับ ส่วนของอบตเอง วันนี้ก็เป็นถุงยังชีพของเดสเสายัดบ้านนั่นคือตอนเด็กๆที่ผมเคยทำมาอยู่แล้วในตลาดโพนดำนะครับ สู้อะไรสู้ได้เดี๋ยวสู้ภัยธรรมชาติเนี่ยมันสู้ลำบากที่สุดนะครับก็สู้กัน ครับแถวสองลุกเลยครับแถวสองลุกเลยครับ